โนวาเลีย damage เหมือนจะไม่ทะลุนะครับเนี่ย เฮ้ย damage ของลูมิเน็กซัส เยอะมากเลยนะครับเมื่อกี้ damage เยอะสุดมันจะเป็น Xbox นะครับโนวาเลียไม่ค่อยมีเลยตูมโอ้โห แชร์ damage กันด้วยนะครับ ยิงไปทีเดียวนี่คือใครที่แชร์ damage อยู่ก็คือเรียบร้อยเลย โอ้โห สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและดีเราขอแนะนำที่ Termcodegame โดยเฉพาะตอนนี้เกม Magic Chess Go Go ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง 35% ถูกกว่าเติมเองแบบเยอะมากปลอดภัยแถมสะดวกสุดๆ นอกจากเกม Magic Chess Go Go แล้วทางร้านยังมีเกมให้เลือกเติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Free Fire RoV PUBG และอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถใช้โค้ด TGPHERO เพิ่มส่วนลดได้อีกถึง 3% กันเลยทีเดียว บริการไวปลอดภัยใส่ใจลูกค้าต้องที่ Termcodegame เท่านั้น สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและท่านผู้ชมที่ผ่านมาทุกคนทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาลองเล่นขุมพลังใหม่กันนะฮะ นั่นก็คือขุมพลังลูมิเน็กซัสนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็วางตำแหน่งอะไรตามนี้ไปก่อนเลยนะครับ ได้รับการฟื้นฟูมานะครับผม สำหรับขุมพลังลูมิเน็กซัสเนี่ยจะเป็นการแชร์ damage นะครับ ก็คือจะโยงเลือดของตัวฮีโร่ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมทุกตัวเลยนะ อันนี้ refresh ก่อน รับ EXP แล้วกัน อันนี้ต้องบอกว่าทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวที่โดน damage ของลูมิเน็กซัสเข้าไปนี่คือจะโยง เลือดใส่กันหมดเลยนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรก็ตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้เหมือนจะเอาชนะแบบ ฟุบๆมาได้นะครับผม โอเคเหมือนจะมีลูมิเน็กซัสโผล่มาเลยครับ โลลิต้าแล้วก็ซีซี่นะครับผม อัพเวลไป ซีซี่นี่เป็นสายกายภาพนะครับซีซี่ โอ้โหรอบนี้เหมือนจะแพ้นะครับ ได้ตัวเสกมาเป็นอะไรวะ จูซินนะครับ อันนี้เป็นตัวจูซินนะ โอเคนี่ผมจะเล่น คู่กับ อะไรดีวะเนี่ย เรียบร้อยเหมือนจะชนะมาได้2รอบนะครับผมแพ้ไปรอบหนึ่ง ลองเอามาเล่นกับนักปกป้องเอ้ยไม่ใช่อะไรวะนักรบไร้เกงแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวโลลิต้าก็เป็น อันนั้นนี่ลูมิเน็กซัสเหมือนกันงั้นเราก็ผู้ปกป้องเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นักรบไร้เกงไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้เราได้เลือกเป็นคนที่6นะครับผม เอาอะไรดีเอ่ย ประมูลเอาอะไรดีฮะเนี่ย เอานี่แล้วกันรับคมจุแล้วกันนะครับ ไหนๆมีใครมาแย่งไหม มี3ตัวที่ไม่ออกมาประมูลนะครับอันนั้นเป็นบอทหรือเปล่านะ เป็นบอทหรือว่าเขาไม่รู้จักวิธีเล่น วิวตัวนี้ไม่ไปเลยอะ AFK ปะเนี่ย เรียบร้อยนะครับมา ลูมิเน็กซัสนะครับผมรับมาหมดเลย แล้วก็นักรบไล่เก่งนะครับผมก็วางไปก่อน ไหนดูซิเราเปิดได้4แล้วนะครับตอนนี้เจอกับเวลนะครับผม เวลเล่นกองพันดวงดาวนะฮะ จะสังเกตว่าตัวที่โดน damage นะครับก็จะแชร์เลือดใส่กันหมดเลยนะครับ เห็นป่ะมันเลือดมันจะเป็นสีชมพูอ่ะ อันนี้เปิดได้4น่าจะโยงได้ไม่ทุกตัวนะแต่ถ้าเปิดได้6นี่คือตัวไหนที่โดน damage ก็จะโยงเลือดใส่กันหมดเลยนะครับ ได้ทองเพิ่มมา10ทองรู้สึกว่าในโหมดใหม่ที่เขาอัปเดตมานี่ ทองจะขึ้นช้ามากเลยนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน มันจะได้ทีละ10ทอง10ทองอยู่เรื่อยเลยถึงเราจะชนะต่อเนื่องก็ตาม อันนี้ก็วางไปก่อนชั่วคราวนะครับ รอบนี้ดวลกับใครครับเนี่ยรอบนี้ดวลกับฮาร์เปอร์ว่ะฮาร์เปอร์ยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรอ โยงเลือกกันไป ยังชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย โฮโลแกรมไลล่าตอนนี้ก็ชาร์จ วงเต็มแล้วไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ ที่เช็คมาก็คงจะเป็นนั่นแหละ ของลูมิเน็กซัสนั่นแหละฮะ ได้จูชินมานะครับผมงั้น refresh ก่อนการ์ดใบนี้ ขอเอาฮีโร่ก่อนเลยกันนะครับขอลองฮีโร่ก่อน มาพอดีเลยครับได้คาริอามานะเอาเป็นเลเวล7นะฮะ โอเคเราก็แค่ปลุกพรอีกหนึ่งให้กับลูมิเน็กซัส1ตัวก็พอแล้วเนี่ย เราก็จะได้เปิดครบ6นะครับผม ได้ไอเทมนักเวทมานะครับ เอาให้กับตัว จูซิน3 บาทครับผมไป ถ้าหากว่าเรายังมีเลือดเยอะอยู่เราก็ไม่ต้องรีบใช่ไหม นักรบไร้เกง ชีชี่มาครับผมไหนดูซิ โอเคเปิดพรให้ลูมิเน็กซัสนะครับ เยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้ก็เปิดครบตี้เป็นที่เรียบร้อย เปิดครบตี้แล้วครับตอนนี้ เจอกับวันว่านนะครับผม พอปลดครบตีแล้วดูเหมือนว่าจะ damage จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ มันจะมีเอฟเฟกต์ damage เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามี damage เป็นมีตัวเลข damage ขึ้นมาบนหัวของฝั่งตรงข้ามนะครับผม คนอื่นเขาตีกันนานจังเฮ้ย โอเคได้ทองเพิ่มมา11นะครับ อัพมาจูซิน ได้จูซินเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวจากไลล่านะครับผม แต่ก็ไม่ต้องรีบนะฮะ ยังชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย เจอกับเฟนนี่นะฮะ เฟนนี่ก็ยังไม่มีดาวสักตัวเลย เหมือนจะชนะมาขาดลอยเลยนะครับ เฟนนี่ลบเป็นเล็กน้อย เรายังชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยเลือดยังเหลือเยอะมากนะครับ เก็บทองรออัพเป็นเลเวล10นะครับผม แล้วก็ลองฟาร์มตัว 5 บาทของขุมพลังลูมิเน็กซัสดูนะครับ ว่าจะแรงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยครับงั้นก็รอไปก่อน ยังไงเราก็ชนะเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบก็ได้ ดูสถานการณ์ตอนนี้หวานว่านใกล้จะไปแล้วว่ะเลือดเหลือ30มีคนไฟลุกอยู่3คนนะครับ เวล คากุระ แล้วก็เราเอง เฮ้ย ฮาร์เปอร์ได้ไฮลอต3ดาว ฮาร์เปอร์ฟาร์ม3ดาวไวจัง ได้มาเจอฮาร์เปอร์พอดีเลยไหนดูซิ มีโลลิต้าแล้วก็ไฮลอต3ดาวนะครับผม ตัวแพ้ทางเลยดิเนี่ย โอ้โห damage เยอะขึ้นมาก คุณดูตัวเลข damage ดิเห็นไหม มันดีดขึ้นมาอันนั้นคือ skill ของลูมิเน็กซัสนะครับ มันเป็น skill ของลูมิเน็กซัสหรือว่า skill ของจูชินวะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราสังเกตดูดีๆแล้วกันว่าจูชินมันใช่ ulti ของจูชินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ไม่มีขุมพลังลูมิเน็กซัสเลยฮะในนี้เราขอรับ item แล้วกันนะ เอาฉางเออร์มาแล้วกันนะครับ บาร์มอนนะครับ2ดาวนะครับผม ฉางเออร์ลงไปลูก เอ๊ะไลล่าเราไม่ได้ใช้นี่หว่าไลล่ายังไม่ได้ขายออกเลยนะครับ เจอกับกินเวียนะครับผมเหมือนกินเวียจะเล่นจะนักเลงนะครับเนี่ย จะนักเลงปัจจุบันนี่ไม่แนะนำให้เล่นเลยเพราะว่ากากมากเลยนะครับ โอ้มันจะเป็น skill ของ เหมือนจะเป็น skill ของลูมิเน็กซัสนะครับถูกแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่คือ ตัวจูชินยังไม่ได้ทำอะไรนะครับยังไม่ได้เปิด skill แต่ว่าตัวเลข damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแสดงว่าเป็น skill ของลูมิเน็กซัสนะครับ นักรบไร้เกงนะครับผมมาจูชินเอ้ยไม่ใช่ซีซี่ มาขายไปก่อนเลยตัวนี้ รอสักหน่อยเลยกันนะรอสักหน่อยรอเป็นเลเวล9ก่อนนะ อยากได้เลเวล10แล้วค่อยฟาร์มทีเดียวได้ไหมเนี่ย เจอกับไลล่านะครับผม ไลล่าตัวนี้ก็เล่นลูมิเน็กซัสด้วยนะครับเนี่ย แต่เหมือนเราจะเหนือกว่านะครับ โอ้โหฉางเอ้อ skill ฉางเอ้อโคตรเท่เลย ลดไปเล็กน้อยนะครับสำหรับไลล่าตัวนี้ก็เลือดเยอะอยู่แสดงว่ารอบสุดท้ายนี่น่าจะได้ดวลกันมันแน่นอน การ์ดใบสุดท้ายเป็นการ์ดใบสีฟ้านะฮะ การ์ดกากมาเนี่ย เหมือนจะได้การ์ดสีฟ้า refresh ก่อน อ๋อได้การ์ดดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ การ์ดเพิ่มเลือดนะครับผมโอเคนะเก็บไว้ก่อนยูเรนัสนะครับ เฟสฟาร์มตรงนี้มี Copy Hero ไหมเอ่ย ไม่ค่อยจะสุ่มเจอ Copy Hero เลยนะครับ ดวงไม่ค่อยดีเลยนะฮะช่วงนี้ โอเคไม่มีจริงๆซะด้วยนะ Copy Hero เรียบร้อย รับ damage เวทไว้ทั้งหมดเลยแล้วกัน อัพเวลไปเป็นเลเวล9นะครับ รูบี้มาก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม นักรบไร้เกงยังขาดได้แค่ตัวเดียวนั่นเหลือแค่ Xbox นะครับ อันนี้ก็ให้กับ จูชินไปก่อนเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ยังชนะอยู่นะครับ งั้นเราก็ไม่ต้องรีบ มีคนตายไปคนหนึ่งแล้วตอนไหนวะเนี่ย รอบนี้เจอกับคากุระนะครับผม คากุระเล่นนักอ่านดวงดาวนะครับ แล้วก็ลูมิเน็กซัสนะครับร่วมกัน เหมือนตัวแบกเขาจะเป็นตัวอะไรวะ ตัวนั้นมันชื่ออะไรวะลืมไปแล้วไอตัวที่เข้ามาใหม่ของขุมพลังเมโทซิโร่อะ แต่เราก็ยังชนะได้อยู่นะฮะ ดูซิไลล่าจะเสกอะไรให้เรา โอ้โหไลล่าเสก2ตัวเลยนะครับเมื่อกี้ รูบี้มานะครับก็รับไว้ก่อนแล้วกัน ไลล่าเสกซีซี่แล้วก็จูชินมาให้นะครับเมื่อกี้ จูชินเราก็จะ3ดาวแล้ว มีคนตายไปอีก1ตัวแล้วก็คือหวันว่านั่นเองนะฮะ ผมได้โนวาเลียมาตอนไหนวะเนี่ยได้มาจาก skill ของไลล่าใช่ไหม เพิ่งเห็นโนวาเลียนะครับลอยลอยอยู่ มาจากไหนวะเนี่ยสงสัยจะมาจาก skill ไลล่านะครับผม เจอไลล่าพอดีเลยเนี่ย อันนี้ก็มีลูมิเน็กซัสเสริมเข้ามาด้วยนะนี่ก็ แต่ว่าคาริอาผมยังไม่มีดาวเลยดูดิ เหมือนจะแพ้เขานะครับ เฮ้ยเอาชนะตัวนี้ไม่ได้ว่ะ โอ้เอาแพ้เฉย ลบไป13เลยนะครับเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือ87เริ่มมีการแพ้เกิดขึ้นแล้วอ่ะ ได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะได้อามอนมาใช่ไหมได้อามอนมานะ ถึงจะแพ้แต่เลือดเยอะอยู่ก็ชิวๆแล้วกันเรา ตอนนี้เวลไฟลุกแทนแล้วงั้นเราก็ รอ Xbox มาก่อนนะครับรอ Xbox มาแล้วค่อยเปิดขุมพลังของนักรบไล่เกมให้เต็มที่นะครับผม เราจะได้มีเลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็หาทางฟาร์มตัวโนวาเลียเนี่ยให้ได้สัก2ดาวนะฮะ เจอกับฮาร์เปอร์ เอ้าฮาร์เปอร์ยังอยู่อีกเหรอ นึกว่าตุยไปแล้วฮาร์เปอร์ยังอยู่ ฮาร์เปอร์เล่นฮานาบิว่ะพลังม่วง ฉางเอ้ยไม่มีดาวก็ไม่ค่อยมี damage เลยนะครับ อย่าบอกน่าจะแพ้อีกอะ โอเคไม่แพ้นะครับไม่แพ้ เลือดเหลือ90โอ้โหเยอะเยอะเยอะสุดๆไปเลย มี Xbox มาแล้วในนี้ แล้วพงจุเราก็ได้มาอยู่แล้วใช่ไหม เราเอาซ้ำอีกไม่ได้นะครับ ขอมาเลยด้วยกันตัวฮีโร่นะตัว5 บาท โอเคครับผมงั้น ปล่อยไปเลยนะครับตัวรูเอ้ย มันซ้ำมันมีตัวซ้ำตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อมีคาริอาซ้ำกันนะครับ เปิดใช้แต้มไปก่อนเลย อะไรไม่ได้ใช้เลยเราปล่อยไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจัดตำแหน่งใหม่อีกทีนะครับอันนี้ยังงงๆอยู่ โอเคเราปล่อยไปก่อนแล้วกัน มีคาริอา2ตัวเลยนะครับ เจอกับเวลนะครับผมทำไมเวลถึงไฟลุกไหนดูหน่อย ใส่อะไรวะเนี่ย มีโรเจอร์ด้วย มันจะเป็นนักรบเงาอะไรสักอย่างนะครับนัก อะไรนะหน่วยรบเงาอะ เอามันจะแพ้เขานะครับเนี่ย เฮ้ยแพ้เวลนะครับ โอเคเอาเป็นเลเวล10แล้วนะฮะมา ได้เวลาฟาร์ม โอเคได้ซีซีนะครับXbox อยู่ไหนวะ Xbox ลงไปแล้วเนี่ยโอเคนะครับ เฮ้ยเต็มสักที เมื่อกี้ผมลืมเปิดร้านขายชั่วคราวนะก็เปิดไปก่อน Xbox นะครับซื้อมาไว้เลยนะครับ โอเคนะครับแต่เราก็ไม่ต้องรีบนะเหมือนเดิม เลือดยังเยอะอยู่ฮะเลือดเหลือตั้ง80เจอกับไลล่าครับผมรอบนี้โอ้โหไลล่าก็มีดาวกันเยอะจัง เจอไลล่านี่ก็แพ้อีกปะเนี่ย เหมือนจะไม่แพ้นะครับเหมือนจะชนะได้อยู่ โอเคนะครับเริ่มตีตื้น วิเลือดเหลือเยอะมากครับสบายสบาย ตอนนี้เลเวล10แล้วได้เวลาฟาร์มตัว5 บาท3ดาวแล้ว คาริอานะครับอัพดาวไปเรียบร้อย เอาจูชินลงไป1ตัวนะครับ ฟาร์มคาริอา คาริอาเป็นตัว4 บาทไม่ต้อง3ดาวก็ได้มั้ง เมื่อกี้ผมขายฉางเอ้อไปนี่ผมจะต้องซื้อฉางเอ้อมาใหม่ เฟดฟาร์มเฟดฟาร์มก๊อปปี้ฮีโร่ขอหน่อย เอ๊ะไม่มีก๊อปปี้ฮีโร่ให้เอาเลยนะ เฮ้ยโนวาเลีย2ดาวแล้วครับผม เอาจูซินกลับมาเลย ไม่มีก๊อปปี้ฮีโร่สักชิ้น ตัวเหมือนว่าลูมิเน็กซัสจะเกินไป1นะครับ ยีเฟสงั้นก็ เอาช้างเอื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้เราขายทิ้งไปนะ โอเคนะครับผม ขายอัลมอนด์ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเหมือนจะว่าขุมพลังผมจะอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกับฮาร์เปอร์นะครับเอาฮาร์เปอร์เปลี่ยนมาไฟลุกซะแล้ว ยังไงฮะไหนดูหน่อย โนวาเลีย damage เหมือนจะไม่ทะลุนะครับเนี่ย damage โนวาเลียไม่ทะลุนะครับก็ยิงไปตรงไหนก็ตรงนั้นเลย damage มีแค่นิดเดียวนี่ขนาด5บาท2ดาวก็ รู้สึกมันว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะ แพ้ซะด้วยซ้ำเนี่ยแพ้ฮานาบิโอ้โห แพ้ฮานาบิอีกต่างหาก โอ้ย ตัวโนวาเลียไม่ค่อยแรงเลยฮะทั้งที่เป็นตัว5บาท Xbox 2ดาวนะครับมา ตัวไหนที่เราไม่จำเป็นบ้างเนี่ย ในกระดานเรา เหมือนจะจำเป็นทุกตัวเลยงั้นก็ต้องฟาร์มดาวให้เขาใช่ไหมล่ะ เลือดอยู่ที่72ครับยังสบายอยู่ มี Xbox มาแบกอีก1ตัวนะครับน่าจะรอดง่ายขึ้น ไหนเรานี่เจอกับเวลนะครับผม โอ้นักรบเงาเนี่ยหน่วยรบเงานะครับเหมือนจะเป็นหน่วยรบเงา โอ้ damage เฮ้ย damage ของลูมิเน็กซัส เยอะมากเลยนะครับเมื่อกี้ เหมือนจะเอาชนะตัวนี้ได้นะครับแพ้แค่ฮาร์เปอร์เท่านั้น ขอฟาร์มจูซิน3ดาวก่อนเลยแล้วกัน โฮโลแกรมไลล่าจะเสกอะไรมาไม่รู้นะครับ ฮาร์เปอร์จัดการอีกคนนึงไปแล้วนะครับโอ้โหโหดจัด มีโนวาเลีย2ตัวแล้วอ่ะ โอเคโนวาเลีย2ดาวนะครับ2ตัวแล้ว รับมาก่อน refresh นะครับ refresh โนเลียนะครับผมมาอีก1ตัว ขายตัวที่เราไม่ได้ใช้ออกไปก่อนนี่มันขาดอีกตัวหนึ่งอะ อะไรดีวะ อันนี้แล้วกัน โนวาเลียลงไปก่อนนะครับ จูชินก็ ลงไปอีกจูชินก็จะ3ดาวแล้วนะเสียดาย โอเคที่เหลือก็ไปฟาร์มกันใหม่ เจอร่างคน โอเคชนะขาดลอยฮะสบายแล้วทั้งนั้น เหมือนจะชนะฮาร์เปอร์ได้แล้วนะ แต่ก็ฟาร์มกันต่อไปนะฮะ เหลือแต่ item เลยครับไม่มีอะไรให้เอาแล้ว เกมจะจบแล้วนะครับฮาร์เปอร์ว่าไงฮะ โอเคเหมือนฮาร์เปอร์ก็ต้องเอา item เหมือนกันเพราะมันไม่มีอะไรให้เอาเลยฮะรอบนี้ โอเคนะครับผมคาริยา2ดาวนะครับ ลูบี้นะฮะ โรดิต้าเอ้ยเสกโรดิต้ามาทำไมวะเนี่ย โนวาเลียเหลือ2ตัวนะครับ Xbox นี่มันจะมีคนเล่นอยู่ก็คือเรานั่นเองนะครับ แต่เอาแค่โนวาเลียก่อนก็พอแล้วนะ Xbox แล้วเราค่อยว่ากันในเกมล่าเกม Xbox เราค่อยดูในเกมหน้าแล้วกันนะเกมนี้ขอแค่ตัวเดียวก็พอ นี่ใส่กับ Xbox เลย เลือดเขาก็ยังเหลือกันเยอะอยู่นะผมขอฟาร์มตอนที่มีทองเยอะๆแล้วกันจะได้ชัวร์ๆนะครับ เจอกับเวลนะครับผมเวลว่าไงฮะ น่าจะขาดลอยอยู่นะ damage เยอะสุดมันจะเป็น Xbox นะครับโนวาเลียไม่ค่อยมีเลย Xbox เป็นตัว5บาทที่สามารถแทงได้แบบโอ้โห ทั้งแทงด้วย damage ด้วยนี่ทำงานหนักมากเลยนะ Xbox เรียบร้อย โอเคเหมือนว่าจะได้จูซินมา3ดาวแล้วนะ refresh หน่อย มีฉางเอ้อมานะครับ โพเวียนนะครับโพเวียน สังเออ2ดาวนะครับผมโอเค เฮ้ยสังเออมาอีกนะครับแต่ไม่ต้อง3ดาวก็ได้นะขอแค่นี้ก็พอแล้ว คาริอานะครับคาริอา Xbox นะครับผม อย่างนะไม่ต้องนะครับโอเคเหมือนว่าเราจะเตรียมคาริยาไว้เยอะเกินไปหน่อย refresh หาโนวาเรียก่อน โอ้โหเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับโนวาเรีย แต่ไม่มาก็ต้องรอรอบหน้านะครับ ตอนนี้ damage โนวาเรียยัง ยืนหนึ่งอยู่ Xbox หมุนไปทีเดียวนี่คือแซงเลย Xbox ระเบิดไปทีเดียวก็แซงเลยฮะ damage ฮาร์เปอร์ตัวนี้ถ้าหากว่าแพ้ก็คือตกอันดับที่3นะครับผม แต่ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละแพ้เรียบร้อย ลบไป30เลยนะครับโอ้โห เวลชนะฮาร์เปอร์ได้ด้วยนะ โอ้ถ้าหากผมไม่ขายคาริอาออกไปนี่คงจะ3ดาวไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร คาริอาเล่นวันหลังนะครับตอนนี้ขอ5 บาทก่อน refresh มีแต่คาริอามาเพียบเลยว่ะ เราไม่น่ารีบใจร้อนเลยนะเมื่อกี้ refresh ไปก็เสียทองเปล่าๆเลย แต่แมตช์จะไปจะเป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะยังไงก็ต้องได้นะครับ ขอก๊อปปี้ฮีโร่เลยได้ไหมถ้างั้น โอเคนะครับมา มีก๊อปปี้ไม่เอ่ยโอ้โห ช่วงนี้มันเป็นอะไรทำไมไม่ค่อยได้ก๊อปปี้เลยนะครับเฮ้ยมาแล้วนะครับโนวาเรีย3ดาวนะครับเรียบร้อยนะครับ Xbox นะครับมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ Xbox ทันไหม Xbox ทันไหม ขอฟัง Xbox หน่อย Xbox มันจะไม่ทันนะครับทองหมดตัวโอเคได้แค่ตัวเดียวก็ตัวเดียววะ ไหนลอง item จัดเต็มดิ item เวทจัดเต็มนะครับ อ่ะโอเคโนวาเรียนะครับ3ดาวไปที่เรียบร้อยแล้ว damage 300เองเหรอ โอ้ เดี๋ยว damage เวทมี600กว่านะครับไหนดูซิ ตัวใหม่ฮีโร่ใหม่เนี่ย damage จะแรงไหมครับขอดู skill ก่อนเลยนะครับ ตูมโอ้โห แชร์ damage กันด้วยนะครับยิงไปทีเดียวนี่คือใครที่แชร์ damage อยู่ก็คือเรียบร้อยเลย โอ้โห Xbox เก็บงานไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเอ้ยเกมจบโคตรไว10 วินาทีนะครับเรียบร้อยโอ้โหโนวาเรียแรงจัด เรียบร้อยเลยครับโนวาเรียเก็บงานนะ ส่งท้ายด้วยโนวาเรีย3ดาวงามๆไปครับ ยังอยู่ epic อยู่เลยนะก็อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะครับยังไม่ได้ดัน rank เลยนะครับก็ลองเล่นขุมพลังกันอยู่นะครับผม โอเคสำหรับการเล่นขุมพลังลูมิเน็กซัสก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็แรงอยู่นะ ผมลองเอาไปเล่นกับนักรบไร้เกรงก็ถือว่า work นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากลองเล่นนะครับขุมพลังนี้แนะนำเลยนะ อันนี้ก็แรงมากเลยนะครับเนี่ย จริงๆไม่ต้องมีโนเมเรีย3ดาวก็ชนะได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นขุมพลังอะไรหรือว่าผู้บัญชาการตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาท่านผู้ชมทุกท่านไปแล้วขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตามโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับผมรวมถึงคนที่กดคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ทำให้ community ของเราไม่เงียบก็เป็นการ support ของเราทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับผม งั้นก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฮะ